ว้าวว้าวแทงเข้าไปเรียบร้อยไปครับผมไอ้นี่ก็300เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นเหรอวะไม่เห็นจริงเหรอวะล็อกไว้ก่อนจึ๊กให้ครับผมว้าววูบวาบยังไม่หายนะ Nether นะ Nether นะเสร็จไปครับปูขาดต่อเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูไทฟอนปืนฉมวกกัน ปืนฉมวกครับผมตอนนี้ Spike 4กระบอกเลยเลเวล12 MK2 ครับผม damage อยู่ที่ 13,330 แหม3เยอะเหลือเกิน แล้วก็โล่ครับผมให้เราอันละนะ 14,300 ครับผม reload 429 ต่อวินาที นะแล้วใช้ spike 4อันนะโอ้แล้วสีโคตรเข้ากันเลยดูดิ ว้าวยังรอไอ้สีนี้ก็เข้ากันนะมีทองทองม่วงๆเหมือนกันดูดิแต่ว่าสีทองเพิ่ม 5% เพิ่มอีก 5% นะคิดดูดิ ว้าวสำหรับโมดูลนะผมก็ตามนี้เลย Last Stand New Camp Fire แล้วก็ Balance Unit ครับ สำหรับนักบินครับผมก็จะใช้น้อง River Chain เลยเวลาไทฟอนใช้ skill ครับผมก็ยิงแรงขึ้น 25% เป็นเวลา 5 วินาที skill ต่างๆก็เท่านี้แหละครับผมตามนี้เลย ตัวนี้ไม่ได้ใช้ gold นะพอดีแบบอยากจะล็อกแล้วก็เพิ่มแรงอะไรนิดหน่อยครับผมให้มันแรงจัดๆไปเลยโอเคครับเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าปืนฉมวกกับไทฟอนเนี่ยมันจะเข้ากันสักขนาดไหน150 เมตรเองนะเว้ยเฮ้ยไปกันเลยว้าวมีคนมาเนียนที่บ้านเว้ยเฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย อ๋อลิงครับผมลิงเลยแทงเข้าไปโดนไหมโดนบ้างไหมสักจึก <laughs> เฮ้ยมันหายตัวมันก็จะหมวกไว้เฮ้ยจึกเข้าไปครับว้าวดูดิทีเดียวทีเดียวเรียบร้อยไป โอเคครับผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า รอโลกกันไป เฮ้ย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  อันนั้นนะเห็นนะเห็นนะ ลองครับจึกเขาให้ครับผมจึก จึกเขาให้ครับเรียบร้อยแหมเพื่อนเยอะขนาดนี้ยังจะมาโอ้โหไหมตัวนึงสกายรอสครับ แอมเรายังไม่เต็มนะถ้าเต็มนะโอ้โหจึกๆเลย แทงเข้าไปครับลองดูดิ จะเข้าไหมสกายรอสเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มาอุ้ยอุ้ยมันเฮ้ยไก่ล่างนี้ก็เสร็จดิเสร็จดิเสร็จไหมครับไม่เสร็จยัง เพิ่ม damage ไปทีครับผม เนี่ยแทงไปทนได้ทนไปทนได้ทนไป เรียบร้อยครับโอ้โห ไป เพียบเลยอ่ะสตูเพียบเลยอ่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วลูชดอมาแล้ว หลอกไว้ก่อนครับว้าว มัน reflect ครับ ลองจิ้มดูก็ได้นะ reflect อยู่ก็จิ้มเข้านะ <laughs> แทงเข้าไปครับผมโอ้โหเพื่อนเราเพียบเพื่อนเราเพียบ พลิกระยะ โอ้อินทรามาอีกตัวหนึ่งครับ เสร็จไหมแทงเข้าไปเรียบร้อยไปครับตัวหนึ่ง อินทราหุยสองตัวเลย ว้าว เยอะแยะ หายตัว รอก่อน จึกเข้าไปครับติด ทำไมติดนี่ แทงเข้าไป เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งโอ้ยเฮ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 ้ยตอนนี้แอมมันก็เยอะขึ้นแล้วนะ มาหายตัวไม่รอดนะเหลือแค่นี้จะเอาจริงดิเอาจริงเหรอ ไปครับผม อุ้ย Nether ครับ โอ้ดูยุบหวบเลยตกใจดิตกใจดิว้าวว้าวเนิร์ดตึงเนิร์ดเฮ้ย โคตรเกลียดเลยอะ gravity เนี่ย มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาหลุดพ้นทันทีพอจะหลุดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวจะไกลนี่ก่อนจะไกลนี่ก่อนเดี๋ยวมันก็ลงมาพวกเราเยอะข้างบนน่ะ จึ๊กก็ให้ครับผม มันวืดอ่ะวืดอ่ะ แทงเข้าไปแทงเข้าไปเรียบร้อยไป triple kill ครับ โว้โว้โว้ฮิวก่อนเลย ว้าวอุ้ยมาอีกตัวหนึ่งคุณรู้สึกดอมาอีก อุ้ยไททันมาตายไปสามแล้วนะยังไม่เข็ดอีกเหรอนะฮะ ล็อกไว้ครับอุ้ยมี anti control ครับผม เฮ้ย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 ไทฟอนด้วยกันเสร็จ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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยดิถอยดิงงเลยงงเลย <laughs> อีกทีเดียวทีเดียวเรียบร้อยไป rampage ครับ ว้าวลูชดอโดดครับผมรอก่อนนาวเสร็จกลางอากาศเลย โอ้โหคือระยะนิดนึง ตัวอะไรเอ่ย อึ๊บ แทงเข้าไปแทงเข้าไปอิมุกิอิมุกิเรียบร้อย โอ้ ไอหมอเหรอไม่ใช่โดน ล็อกไว้ครับผมหุ้ยลำโพงลำโพง ว้าว อุ้ยยันแม่อีกอุ้ยไฟอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยบลายเลยบลายเลย ว้าว โอเค Angler เมื่อกี้เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยหายตัวด้วย ว้าว เฮ้ยตึ๊กเข้าไปครับผมโอ้ย อีเทอร์ นั่นนั่นเซราฟทะลุมาอีกเฮ้ยดูยังไม่แก้เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ทะลุ โอ้โห ไหนไหน200 2ไม่120จึ๊กเข้าไปครับแทงแทงเรียบร้อยไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเด้ก็มาเด้ เกินเกินเกินมาโอ้โหลำโพงลำโพง ไอ้นี่ก็300เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นเหรอวะไม่เห็นจริงเหรอวะล็อกไว้ก่อนจึ๊กเข้าไปครับผมว้าวบูว่ายังไม่หายอีกนะ Nether นะ Nether นะเสร็จไปครับบูขาดต่อเลยโถเอ๋ยต้องเริ่มคิวใหม่เลย ตัวไหนต่อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ โอ้ยโอ้ยมันไม่มาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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  จึ๊กก็ให้ครับผม โอ้โอ้ไม่ตอก ยังไงต่อดีเพื่อน ไปครับตาม จะมาเนียนเสาได้ไงว้าวว้าวว้าวดูแอมเต็มแล้วมันแรงแบบนี้กิ้งอยู่นั่นนี่กิ้งอยู่นั่นเนี่ย โอเคครับผมเฮ้ย ไททันเลยเหรอ่ะ วู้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 แอบก่อนไอ้นี่ไอ้นี่นะไอ้นี่นะหนึ่ง ล็อกจึกให้ครับผมไม่โดน <laughs> เมนเดอร์แต่ว่าไม่ต้องล็อกอ่ะอุ้ยเด้งมันเด้ง ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแต่แม่มาครับผมคิวก่อนเลยเรียบร้อยไป ไอ้นี่ตัวอะไรก็มาอีกแล้วมาอีกแล้วใช้บินด้วย เปิดพวกฮาปี้ไซเรนแน่เลย ก็จัดไปครับผมแทงเข้าไปแทงก็บินอยู่ก็แทงเข้าไป <laughs> จบเลยโธ่พ่ายแพ้ไป แม่เฮ้ยเราก็นะเพื่อนเราไม่บุกไงเราก็จะบุกได้ไงล่ะ ไททันมา 3-4 ตัวโอ้โหเรียกได้เลย เฮ้ยปืนฉมวกมันแรงมากเลยนะถ้าแอมเต็มเนี่ยโอ้โห3 ทีบินน่ะว้าวว้าวว้าว5 ล้านครับผม8 คิว3 เสาก็ได้อยู่นะ <laughs> ไทฟอนครับ ล็อกไว้ครับผม อ้าวเอาล็อกไว้แล้วนี่เราล็อกไว้แล้วนี่นั่นไงทำไมตั้งเยอะแยะไม่คนอื่นน่ะ ดูดิ อยู่กันตั้งเยอะแยะเว้ยไม่เอาเว้ย เสร็จไป <laughs> โอ้โอโอ้โอไปครับ ไปไหนเพื่อน ไปเปล่าไปเปล่าโอเคเราไปนี้ดีกว่าครับผมเราไปเอาเสาก่อน แวบปิ้งเร็วเด ล็อกไว้ครับ โอ้ยเรียบร้อยไปนี่เพื่อนเราไททันทางนั้นเฮ้ยเสาบ้าน อินทราครับ ล็อกไว้ครับ อ้าว เฮ้ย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  แล้วดิโอ้โหโอ้โห ว้าว3 2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเราเอาเสาก่อน ว้าว ตายยังอะยังอยู่ ก่อนครับผมรออันนี้ก่อนลิงก์ก่อนโคตรแสบเลย ล็อกไว้ครับ เฮ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ เรียบร้อยปะโถปะโถไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยอินีเทอร์เอ อีเทอร์อีเทอร์โอ้ยชื่อมันใกล้เคียงกันเหลือเกิน เร็วดิตัวนู้น ล็อกไว้อ้าวไม่โดนอีกเฮ้ยโดนอ้าย กาวิตี้ครับ8 7 6 5 4โอ้ยนืบมาก โอ้ย โอ้โห จะรอดไหม <laughs> โคตรโคตรหนักอ่ะโคตรหนักอ่ะสกายรอสอ่ะ ล็อกไว้ครับผม อ้าว มันไม่ล็อกเหรอ ไม่ล็อกเหรอเราก็ไปดิ ไม่ล็อกเราก็ไปดิ เฮ้ยทีนี้ไม่ได้ว่ะ ต้องไปเสา warp ดีกว่า warp ดีกว่า นี่ครับผมมันมาแล้วมันมาแล้ว2 1ล็อกไว้ครับ จึ๊กให้ครับผม อ้าว ไม่ทันแล้ว ไอ้นี่ตัวอะไรเอ่ย มันต้องเกิดที่เสาแน่เลยว่ะ ทันไหม5 4 3ตัวอะไรอีเทอร์อีเทอร์ โอเคครับผม แทงไปครับ ล็อก ล็อกไว้ นั่นไง หายตัวก่อนครับ ว้าว ว้าว ว้าวพี่เฟเลีย เฟเลีย โอ้โห ว้าว มาเด มาเด โอ้โห แทงยับ แทงยับ หิวขึ้นก็ให้รู้ไป รู้ไป เฮ้ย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  ล็อกไว้ก่อนครับ ว้าว ว้าว แทง แทงเข้าไป เรียบร้อยไปครับผม เฮ้ย แม่เสียใจด้วยนะ เรามี anti-jam นะเมื่อกี้นะ มา มา เฮ้ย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 นู่นครับ อีเทอร์ครับ หลบก่อนเลยหลบก่อนเลย นาน นานไง วายวายฮิวก่อนครับ เรียบร้อยบลายเลยเสร็จเลย โว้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  เร็ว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  โอ้ย <laughs> ชนะไป กลับมาลงจอแล้วครับเฮ้ยแม้ว่าปืนมันจะระยะ150ไว้แต่ว่า skill ไทฟอนก็สามารถ unlock ให้มันอยู่แล้วเข้าไปจิ้มจิ้มจิ้มมันได้และถ้าเกิด amp เราเต็มเมื่อไหร่นี่โคตรแรงเฮ้ย Amplify เต็มครับผมมันจะแรงขึ้นอีก 76% อ่ะโอ้โหโอ้โห เพราะฉะนั้นครับผมเราอาจจะต้องแบบลองใช้หุ่นที่มันแบบ เร็วๆนิดนึงไทฟอนนี่ก็พอได้นะแต่ก็เฮ้ยใช้ Ghost ก็โอเคครับผมถ้าเกิดใช้ Ghost กับเจ้าปืนฉมวกที่150เมตรเนี่ยนะแต่ว่าผมว่าอยากจะลองไอ้นี่เลย Amplify ไอ้ Fortify ครับผมมันน่าใช้นะแต่สัก2อันนะใส่กับไทฟอนครับเน้นแบบให้โล่หนาๆไปเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าทั้งโล่หุ่นเอง โล่จากปืนฉมวกด้วยและโล่จากยานแม่ด้วยเฮ้ยผมว่าน่าจะ work เดี๋ยวข้างหน้าลองใหม่ครับผมโอเคโอเคยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเจ้าไทฟอนที่ใช้ปืนฉมวกเนี่ยมัน work หรือเปล่านะคุยกันสำหรับวันนี้ผมและไทฟอนขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย